สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอุ๋มพยากรณ์นะคะ จะมาดูดวงให้กับชาวลัคนาและราศีตุลประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เรามาดูเรื่องแรกกันเลยเรื่องของการงานนะ จะบอกว่าการงาน มีหลายท่านเหมือนกัน อาจจะเป็นไปได้ว่าหนึ่งอยากออกจากงานอยากเปลี่ยนงานไหม หรือยังหางานไม่ได้สักที ธุรกิจที่เป็นธุรกิจส่วนตัวก็ยังไม่ได้เป็นอย่างใจนะคะ ยัง ไม่สามารถที่จะดำเนินให้ได้กำไรอย่างที่ต้องการได้นะ ยังมีคนคอยมาเขาเรียกว่าอะไรอะ สร้างปัญหาให้อีกนะ การงานมันก็มีปัญหาอยู่แล้ว มันก็แย่อยู่แล้ว สภาวะมันค่อนข้างแย่นะ การงานปีนี้นะคะ ยังไงก็ทำบุญที่เกี่ยวกับแสงสว่างนะ หรือสวดมนต์นั่งสมาธิบ่อยๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินอย่างว่าแหละการงานมันมีปัญหาการเงินมันก็ยังรุงรังหลายท่านก็มีหนี้สินมีอะไรที่มันยังพันพัวอยู่ ยังแก้ปัญหาไม่ได้สักทีต่อสู้มานานแล้วต่อสู้จนจะต่อสู้ไม่ไหวแล้วนะคะ จนตอนนี้แบบเขาเรียกว่าเลือดซิบซิบแล้วอะแต่ก็บอกกับใครไม่ได้ต้องเก็บเอาไว้ในใจนะ แต่การเงินเดี๋ยวมันจะดีช่วงปลายปี ไม่รู้สิ มีเกณฑ์ดีนะคะ มีเกณฑ์ที่การเงินนะจะมาแบบไม่ขาดตอนอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่มีเกณฑ์ที่การเงินจะเข้านะคะ ในเรื่องของความรัก ความรักอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีเรื่องของสองจิตสองใจ มีสองทางเลือกให้เลือก นะคะ มีความลังเล แต่ก็จริงๆแล้วอยากจะโฟกัสที่เรื่องงานเรื่องเงินมากกว่า ยังไม่อยากจะโฟกัสเรื่องความรักมากนัก เพราะว่ามันก็ยังมีปัญหาอยู่ในเรื่องของการงานการเงินมันยังไม่ลงตัวอย่างที่เห็นตอนแรกนะ แต่ถามว่าจริงๆถ้าในเรื่องของความรักมันก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนักสักเท่าไหร่ แต่หลายๆท่านก็ที่อยู่คนเดียวก็ยังเดียวดายอยู่นะ ยังหาคนถูกใจไม่ได้หรือยังไม่เจอสักทีนะคะ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าช่วงนี้อยากอยู่คนเดียวอยากแก้ปัญหาที่มันเป็นอยู่ก่อนมากกว่า มันจะกลายเป็นว่าโมแต่โฟกัสความรักแต่มันจะไม่มีกินซะก่อนนะคะ สุขภาพก็เลยกลายเป็นว่าเครียดไปซะทุกเรื่องเลย เครียดจนเป็นปวดหัวไมเกรนระวังเรื่องของฟืนไฟของร้อนนะคะ อุบัติเหตุที่อาจจะทำให้คุณข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงเดินได้ไม่สะดวก อันตรายจากสัตว์เลื้อยคลานที่มีพิษทั้งหลาย การไปไหนยามวิกาลให้ระมัดระวังเรื่องของมิจฉาชีพด้วยไพ่บอกมานะคะ ก็เลยต้องเตือนแล้วก็ในเรื่องของไปไหนให้ใส่หน้ากากอนามัยด้วย ระบบการหายใจนะคะ ที่สำคัญเลยก็คืออุบัติเหตุจากการตกจากที่สูง นะ อันนี้ให้ระวังหน่อยอยากให้สวดคาถาหลวงปู่ทวดนะคะ ตั้งนะโมสามจบนะ นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควายสามจบนะคะ จะไปไหนมาไหนหรือสวดได้ทุกวันได้ยิ่งดีเลยนะ ยังไงลองไปทำดูนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ